ศาสตราจารย์ ศิลป์ พีระศรี เกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2437 ณ นครฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี เข้าศึกษาระดับประถมศึกษาปี พ.ศ. 2442 เข้าเรียนระดับมัธยมปี พ.ศ. 2445 พ.ศ. 2450 เข้าศึกษาศิลปะที่สถาบันวิจิตรศิลป์แห่งนครฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี พ.ศ. 2457 สำเร็จการศึกษาจากสถาบันวิจิตรศิลป์แห่งนครฟลอเรนซ์ ตามหลักสูตร 7 ปี และได้รับเลือกเป็นอาจารย์และสอบเป็นศาสตราจารย์ สอนอยู่ในสถาบันวิจิตรศิลป์แห่งนครฟลอเรนซ์ พ.ศ. 2461 ได้สมรสกับสตรีสาวชาวอิตาเลียน หลังจากนั้น 2 ปี ทั้งคู่ได้แยกกันอยู่ด้วยความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย พ.ศ. 2466 ท่านได้เดินทางมายังประเทศสยามพร้อมกับบุตรสาว ศาสตราจารย์เฟโรชีได้รับเลือกจากรัฐบาลประเทศสยามให้เดินทางมารับตำแหน่งข้าราชการ และได้รับตำแหน่งช่างปั้นในกรมศิลปากร ราชบัณฑิตยสภา เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ได้รับเงินเดือนเพียง 800 บาท และค่าเช่าบ้าน เช่าบ้านอยู่บ้านเลขที่ 2542 ถนนสีลม บางรัก กรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2468 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ปั้นพระบรมรูปเฉพาะเศียร ปั้นพระบรมรูปสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พ.ศ. 2471 ได้รับมอบหมายให้ออกแบบและปั้นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ออกแบบพระแท่น พ.ศ. 2473 ได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับไปพักผ่อนที่ประเทศอิตาลีเป็นเวลา 3 เดือนหลังจากหล่อพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสร็จแล้ว และยังได้รับมอบหมายให้ดูแลการหล่อพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่เมืองมิลาน พ.ศ. 2476 ร่วมกับข้าราชการกรมศิลปากรก่อตั้งโรงเรียนศิลปากรขึ้น พ.ศ. 2477 ได้รับมอบหมายให้ออกแบบและปั้นอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เพื่อหล่อเป็นสำริด ไปตั้งที่จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2481 ได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับไปพักผ่อนที่ประเทศอิตาลีเป็นเวลา 9 เดือน นักเรียนศิลปากรรุ่นแรกสำเร็จการศึกษา พ.ศ.
2485 ได้รับแต่งตั้งเป็นอาจารย์ประติมากรรม ข้าราชการชั้นพิเศษ พ.ศ. 2486 โรงเรียนศิลปากรได้รับยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากร และได้รับแต่งตั้งเป็นคณบดีคณะประติมากรรม พ.ศ. 2487 เปลี่ยนชื่อเป็น ศิลป์ พีระศรี โอนสัญชาติเป็นสัญชาติไทย พ.ศ. 2489 ลาราชการเพื่อเดินทางกลับประเทศอิตาลี พ.ศ. 2492 ได้เดินทางกลับมารับราชการที่ประเทศไทย และได้ริเริ่มจัดการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง พ.ศ. 2496 ได้ปรับตำแหน่งเป็นประธานสมาคมศิลปะนานาชาติ และมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส พ.ศ. 2497 เป็นผู้แทนศิลปะไทยไปร่วมประชุมศิลปินระหว่างชาติครั้งที่หนึ่ง ณ กรุงเวนิส ประเทศอิตาลี พ.ศ. 2499 ได้รับมอบหมายให้ออกแบบและปั้นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายสนั่น ศิรากร นายปกรณ์ เล็กสน นายสิทธิเดช แสงหิรัญ และศิษย์คนอื่น ๆ เป็นผู้ช่วย พ.ศ. 2500 ได้รับมอบหมายให้ออกแบบและปั้นพระพุทธรูปพระประธานพุทธมณฑล ประดิษฐานที่พระพุทธมณฑล อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ในปัจจุบัน พ.ศ. 2505 ร่างโครงการหอศิลป์ร่วมสมัยของไทย ต่อมาวันที่ 14 พฤษภา พ.ศ. 2505 เข้ารับการผ่าตัดมะเร็งกระเพาะอาหาร ที่โรงบาลศิริราช และเสียชีวิตเมื่อเวลา 21 นาฬิกาเศษ ขณะมีอายุ 69 ปี 7 เดือน 29 วัน ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย 38 ปี 4 เดือนเศษ วันที่ 15 พฤษภา พระราชทานอาบน้ำศพ ณ ศาลาอุเทพปทุม วัดเทพศิรินทราวาส 17 นาฬิกา พ.ศ. 2506 วันที่ 17 มกราคม พระราชทานเพลิงศพ ณ หน้าพระผาสน์อิศริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส หากมีข้อมูลผิดพลาดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ